สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .6 นั่นเองซึ่งวันนี้ครูเด่นจะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วนะครับนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าครั้งก่อนครูเด่นสอนเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองเก่งมาก ดังนั้นวันนี้ครูเด่นจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับว่าเอ๊ะเจ้าอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยมันเป็นยังไงจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม 1 ไปที่หน้า 126 ได้เลยครับ นี่เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ 6 นะครับดังนั้นครูเนไม่รอช้าขอเริ่มกันเลยกับตัวอย่างแรกครับตัวอย่างที่ 6 เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับหาอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วน2 ต่อ 5 มาอีก 2 อัตราส่วน เขาให้นักเรียนหามาอีก2อัตราส่วนนะมาดูซึ่งครูเรียนถามนิดนึงว่า เจ้าอัตราส่วน2 ต่อ 5เนี่ย เราเรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วถูกไหมเอ่ยตัวนี้นะ เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่าอะไรครับ ตัวประกอบของ2กับ5ที่มากกว่า1มีไหมไม่มีแล้วโอเคนะแล้วเจ้าตัวนี้เราเรียกว่าเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว เขาให้นักเรียนหาเพิ่มอีก2อัตราส่วนดังนั้นถ้าตัวนี้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว นักเรียนจะใช้วิธีการหารได้ไหมครับไม่ได้นักเรียนก็ต้องคูณให้ค่าของเขาเพิ่มขึ้นนั่นเองโอเคนะมาดูครับ เช่นเพื่อนบอกว่าเพื่อนขอคูณเลขง่ายๆเลยอัตราส่วน2 ต่อ 5ใช่ไหม เพื่อนอยากคูณเลข2ครับได้ไหมก็คูณ2ทุกตัว2คูณกับ2กลายเป็น4ครับ5คูณกับ2กลายเป็น10อ้าว ได้มาแล้วนะครับดังนั้นอัตราส่วน2 ต่อ 5จะเท่ากับอัตราส่วน4 ต่อ 10นั่นเองโอเคนะได้มาเพิ่มอีก1อัตราส่วนแล้วนะเขาถาม2ครับนักเรียนหาเพิ่มครับมาดู อัตราส่วน2 ต่อ 5ครูเน่นขอคูณ3ได้ไหมเมื่อกี้คูณ2ไปแล้วถูกไม่ถูกขอคูณ3ได้ไหมได้นะถ้าคูณ3ครับ2คูณกับ3เป็น6ครับ5คูณกับ3เป็น15ก็จะได้อัตราส่วนมาเพิ่มอีก1อัตราส่วนคือ6 ต่อ 15นั่นเองซึ่งตรงนี้เขาให้หาเพิ่ม2อัตราส่วนครบหรือยังครบแล้วนักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่าดังนั้น อัตราส่วนอีก2อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน2 ต่อ 5คือ 4 ต่อ 10 และ 6 ต่อ 15อ่ะครูเด่นขอสอนเพิ่มแบบนี้ครับว่านักเรียนคนไหนไม่คิดเหมือนของครูณเด่นก็ได้บางคนถามว่าครูขาถ้าหนูคูณด้วย4ได้ไหมได้ครับคูณด้วย5ได้ไหมได้ครับแล้วแต่เลยโอเคนะแล้วแต่ความชอบเลยว่านักเรียนอยากคูณด้วยจำนวนใดก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นจำนวนนั้นทุกตัวไม่ใช่นักเรียนบอกครูว่าครูขาอัตราส่วน2 ต่อ 5ตัวนี้หนูอยากคูณด้วย4ค่ะแต่ตัวนี้หนูอยากคูณด้วย5ได้ไหมครับแบบนี้ไม่ได้ต้องคูณด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งทั้ง2จำนวนโอเคนะคือทั้งคู่นะครับโอเคนะเช่นนักเรียนคูณ2ก็คูณ2ตลอดทุกตัวถ้าคูณ4ก็คูณ4ทุกตัวไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งคูณ4ตัวหนึ่งคูณ5ไม่ได้นะครับโอเคนะระวังตรงนี้ไว้นิดนึงครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับอ้าวถ้าครูอยากสอนเป็นเศษส่วนบ้างล่ะนี่เพราะนักเรียนเรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วนะครับมาดู อัตราส่วน2 ต่อ 5ครูเน่นก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน5นั่นเอง ซึ่งได้แบบนี้มาแล้วครับ เวลาเป็นการคูณครูเน่นก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเช่นครูเน่นบอกว่าครูเน่นอยากคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนครับก็จะได้อะไรเอ่ย2คูณ2เป็น4 5คูณ2เป็น10ก็จะได้เศษส่วนก็คือเศษ4ส่วน10ออกมา ทีนี้ไม่เอาครูบอกว่าอยากคูณ3บ้างอะ ก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนครับจะได้6ส่วน15ซึ่งครูเด่นถามว่ามันเท่ากับอัตราส่วนที่เราหาไว้ไหม เท่ากันนั่นเองครับเพราะอะไรเป็นเศษส่วนนักเรียนสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนก็ได้ตัวนี้ก็จะเขียนเป็น อัตราส่วน4ต่อ10ตัวนี้ก็เขียนเป็น6ต่อ15นั่นเอง ซึ่งก็เท่ากันครับนักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับดูในกรอบของพี่นกฮูกนิดหนึ่งครับพี่นกฮูกบอกว่าอะไรนะ ยังมีอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน2ต่อ5อีกหลายอัตราส่วนนะครับก็ตรงกับที่ครูเนนสอนไว้ถูกไหมครับว่ามันยังมีมากมายอีกหลายตัวแล้วแต่นักเรียนชอบเลยว่าจะคูณด้วยเลขอะไรก็ได้แต่ย้ำว่าต้องคูณด้วยเลขนั้นทุกตัวนั่นเองครับเก่งมาก ขอไปต่อได้ไหมได้เนอะมาดูครับนี่ ทีนี้ครูเนนจะยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ขึ้นมาอีกสักหนึ่งสถานการณ์ครับมาดูเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยในกรอบสีเหลืองๆครับเขาบอกว่าแม่ค้านะครับขายข้าวเหนียวไก่ปิ้งเป็นชุดโอ้โหฟังแล้วหิวไหมครับนักเรียนหิวเนาะเพื่อนหิวนะโอเคนะเรียนก่อนนะนักเรียนอย่าเพิ่งหิวนะมาดู แม่ค้านะครับขายข้าวเหนียวไก่ปิ้งเป็นชุดครับ แต่ละชุดมีข้าวเหนียวเท่าไหร่เอ่ย แต่ละชุดมีข้าวเหนียว1ห่อแล้วก็ไก่ปิ้ง2ไม้ ข้าวเหนียว1ห่อบวกกับไก่ปิ้ง2ไม้แบบนี้เรียกเป็นข้าวเหนียวไก่ปิ้ง1ชุดนะครับ ถ้าเขาบอกว่าลูกค้า3คนครับซื้อข้าวเหนียวไก่ปิ้งจำนวนไม่เท่ากันดังนี้ไม่เท่ากันนะ คนแรก ลูกค้าคนที่1ครับซื้อข้าวเหนียว2ห่อ ข้าวเหนียว2ห่อนะจะได้ไก่ปิ้งกี่ไม้ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนเป็นอัตราส่วนก่อนว่า อัตราส่วนของจำนวนข้าวเหนียวเป็นอะไรเป็นห่อ ต่อจำนวนไก่ปิ้งเป็นไม้คือเท่าไหร่ครับข้าวเหนียวกี่ห่อ1ห่อต่อไก่ปิ้ง2ไม้ก็เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า1ต่อ2นั่นเอง1ต่อ2นะทีนี้เขาบอกว่าลูกค้าคนที่1เนี่ย ซื้อข้าวเหนียวไปกี่ห่อ2ห่อได้สังเกตนะครับ แบบนี้หมายความว่าข้าวเหนียวของเราคือ1ห่อครูเด่นอยากได้ให้ลูกค้าคนแรกเป็นข้าวเหนียวกี่ห่อ2ห่อนักเรียนก็ต้องตอบครูณเด่นครับว่า เจ้าอัตราส่วน1ต่อ2เนี่ยนักเรียนดูตัวหน้านะตัวแรก1ครับครูเด่นอยากได้เป็น2นะครับนักเรียนครูเด่นต้องทำยังไงนะต้องใช้การคูณหรือการหารนะต้องใช้การคูณจาก1ไปเป็น2ต้องคูณด้วย2นั่นเองเก่งมากครับ นักเรียนก็คูณ2ให้เขาไปดังนั้นจาก1คูณ2ก็กลายเป็น2ครับตัวต่อไป2คูณกับ2ก็จะกลายเป็น4นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าถ้าลูกค้าคนแรกซื้อข้าวเหนียวไปเท่าไหร่นะ2ห่อ ข้าวเหนียว2ห่อจะได้ไก่ปิ้ง4ไม้นั่นเองครับโอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมเอ่ยดังนั้นนักเรียนก็จะทราบว่าอัตราส่วน1ต่อ2เนี่ย เท่ากับอัตราส่วนอะไรครับ2ต่อ4นั่นเองโอเคนะโดยใช้วิธีการคูณอะไรคูณ2ตลอดทุกตัวนั่นเองครับไม่ยากใช่ไหมครับ น่าจะทันเนาะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนทราบแล้วว่าถ้าลูกค้าคนแรกซื้อข้าวเหนียวไป2ห่อจะต้องได้ไก่ปิ้ง4ไม้นักเรียนก็เขียนตอบครับว่า ดังนั้นลูกค้าคนที่1นะครับจะได้ไก่ปิ้งไปทั้งหมด4ไม้ด้วยกันไม่ยากใช่ไหมครับงั้นครูขอไปต่อเนาะยังอยู่ในสถานการณ์นี้เหมือนเดิมนะแต่ขอไปขายลูกค้าคนที่2บ้างโอเคไหมเดี๋ยวแม่ค้าจะได้กำไรนะขอไปขายต่อแล้วกันครับไปกันเลย ไปดูครับนี่ ลูกค้าคนที่2ครับนักเรียนเขาบอกว่าอะไรเอ่ยลูกค้าคนที่2ซื้อไก่ปิ้งไป6ไม้ครับเอาแล้ว เมื่อกี้ท่านนักเรียนจำได้ลูกค้าคนแรกเขาบอกว่าซื้อข้าวเหนียวไป2ห่อคนนี้เปลี่ยนครับเป็นไก่ปิ้ง6ไม้ครับ จะได้ข้าวเหนียวกี่ห่อครับเขาถามว่าเอ๊ะถ้าซื้อไก่ปิ้งไป6ไม้จะได้ข้าวเหนียวกี่ห่อดังนั้นอัตราส่วนของจำนวนข้าวเหนียวต่อไก่ปิ้งก็คือ1ห่อต่อ2ไม้ถูกไหมครับนักเรียนจะได้ว่าอะไรเอ่ย อัตราส่วน1ต่อ2นะ เขาบอกว่าอะไรครับลูกค้าคนที่2ได้ไก่ปิ้งไก่ปิ้งนักเรียนไปดูไก่ปิ้งครับไก่ปิ้งไปกี่ไม้6ไม้นักเรียนต้องดูฝั่งไก่ปิ้งนะดังนั้นจาก2ต้องกลายเป็นอะไรครับเป็น6เอ๊ะ จาก2กลายเป็น6คูณ3เก่งมากๆครับนักเรียนก็คูณ3ทุกตัวดังนั้นฝั่งนี้1คูณ3ก็ได้3นั่นเองครับ เขาถามว่าดังนั้นลูกค้าคนที่2จะได้ข้าวเหนียวไปทั้งหมดกี่ห่อ3ห่อนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยนั่นเองไม่ยากใช่ไหมครับได้เนาะไม่ว่าเขาจะถามเป็นข้าวเหนียวหรือเป็นไก่ปิ้งนักเรียนก็ดูตัวนั้นโอเคนะเมื่อกี้เขาถามข้าวเหนียวนักเรียนก็ทำข้าวเหนียวให้เท่ากันจากอัตราส่วนเท่าไหร่นะครูเรียนขอทบทวนให้1ต่อ2เขาบอกว่าได้ข้าวเหนียวเป็นเท่าไหร่นะ เป็น2ดังนั้นนักเรียนต้องคูณเท่าไหร่ครับ คูณ2ให้เขาโอเคนะคูณ2ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ2ด้วย2คูณ2ก็จะกลายเป็น4ทีนี้ ลูกค้าคนที่2เขาไม่ได้บอกข้าวเหนียวครับเขาบอกเป็นไก่ปิ้ง ไก่ปิ้งได้เท่าไหร่เอ่ยได้ไก่ปิ้งไป6ไม้6ไม้หมายความว่านักเรียนต้องดูฝั่งไก่ปิ้งนะไก่ปิ้งก็คือฝั่งนี้นะครับ นี่ ดังนั้น2อยากทำให้เป็น6ครับคูณด้วย3นักเรียนก็คูณ3ฝั่งนี้ ทั้ง2ข้างเลยดังนั้น1คูณกับ3เป็น3นั่นเอง หรือนักเรียนจะตอบครูเน้นว่าอัตราส่วน1ต่อ2เท่ากับอัตราส่วน3ต่อ6นั่นเองครับเหมือนกันโอเคนะดังนั้นถ้าเขาซื้อไก่ปิ้งไป6ไม้จะได้ข้าวเหนียว3ห่อนั่นเอง ไปดูลูกค้าอีก1คนครับไปดู ลูกค้าคนที่3ครับเขาบอกว่าซื้อข้าวเหนียวไก่ปิ้งเป็นชุดนะรอบนี้บอกเป็นชุดครับกี่ชุดครับ10ชุดเอาละครับ10ชุดนะจะได้ข้าวเหนียวกี่ห่อและไก่ปิ้งกี่ไม้ ดังนั้นนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าอัตราส่วนเดิมของเขาเนี่ยก็คือ1ต่อ2ก็คือข้าวเหนียว1ห่อต่อไก่ปิ้ง2ไม้ แบบนี้ครับ เขาบอกว่าซื้อ10ชุดถ้า10ชุดหมายความว่านักเรียนคูณ10ได้เลยโอเคนะครับเมื่อนักเรียนคูณ10 1คูณกับ10เป็น10 2คูณกับ10เป็น20แสดงว่าเขาจะได้ข้าวเหนียวไปเท่าไหร่เนี่ย10ห่อแล้วก็ไก่ปิ้ง20ไม้นั่นเองแต่ถ้าแม่ค้าใจดีแม่ค้าก็แถมเพิ่มให้เพราะเขาซื้อไปไงซื้อเยอะอันนี้เราไม่คิดเรื่องแถมนะครับนักเรียนนะเรียนก็คิดปกติว่าถ้าเขามาซื้อ10ชุดเนี่ยเขาจะได้ข้าวเหนียวทั้งหมด10ห่อแล้วก็ไก่ปิ้งทั้งหมด20ไม้นั่นเอง โอเคนะแล้วนักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่า ดังนั้น ลูกค้าคนที่3จะได้ข้าวเหนียวทั้งหมด10ห่อแล้วก็ไก่ปิ้ง20ไม้โอเคนะครับ อ่ะงั้นกูขอพานักเรียนมาทำตรงนี้เพิ่มเติมอีกสัก2ข้อแล้วกันมาดูครับ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนต่อไปนี้ ข้อละ2อัตราส่วนครับครูขอยกตัวอย่างให้ดูสัก2ข้อแล้วกันเนาะข้อไหนดี ข้อที่2แล้วกันครับมาดู ข้อที่2มีอัตราส่วนเป็น5ต่อ7ครับ ดังนั้นถ้าครูเขียนว่าอัตราส่วนที่เท่ากับ ตัวนี้นะ คุณขอลบก่อนดีกว่า อัตราส่วนที่เท่ากับนะครับ อัตราส่วน5ต่อ7คืออะไรบ้างนักเรียนลองตอบครูเด่นสิครับ เอ๊ะครูเด่นจะคูณอะไรก็ได้ถูกไหมเอ่ยครูเด่นถามก่อนอัตราส่วน5ต่อ7เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเก่งมากโอเคนะดังนั้นครูเด่นขอคูณ2ได้ไหมได้นักเรียนคูณ2ไปเลยครับทุกตัว5คูณกับ2เป็น10ครับ7คูณกับ2เป็น14โอ้ได้มาแล้วอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน5ต่อ7นะคือ10ต่อ14นั่นเองและเขาถาม2อัตราส่วนครับต่อไปครูคูณ3ได้ไหมได้นักเรียนก็นำ5ไปคูณ3เป็น15ครับ แล้วก็7ไปคูณ3เป็น21ดังนั้นเขาถามเพิ่มอีก2อัตราส่วนได้มาหรือยังได้มาแล้วนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นข้อที่2เนาะก็คืออัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน5ต่อ7คืออัตราส่วน10ต่อ14แล้วก็15ต่อ21นั่นเองครับขออีกหนึ่งข้อ ข้อไหนดีข้อที่8ได้ไหมคุณเรียนขอข้อที่8นะครับมาดู ดังนั้นเขียนว่า อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน30ต่อ2คืออะไรบ้างอ่ะข้อนี้ครูถามก่อนว่าข้อ8เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำหรือยังยังเพราะว่าอะไร30กับ2มีตัวประกอบร่วมกันคือ2ครับเก่งมากดังนั้นถ้ายังไม่ต่ำครูเน้นขอหาเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก่อนได้ไหมได้โดยมีตัวประกอบร่วมกันคือ2นักเรียนก็หาร2ทุกตัวครับดังนั้นตัวแรก30หารด้วย2เหลือ15 2หารด้วย2เหลือ1ครับเอาแล้วนักเรียนจะได้อัตราส่วน15ต่อ1และ15ต่อ1เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วครูเน้นขอเอาตัวนี้ไปเมื่อกี้ครูเน้นหารถูกไหมครับหารด้วย2นะทีนี้ครูไปคูณได้ไหมได้คูณ2ได้ไหมครับได้ครับนักเรียนจะคูณอะไรก็ได้นะไม่เอาคูณ2บ้างคูณ4ได้ไหมได้ ดังนั้น30คูณกับ4เป็น120ครับ2คูณกับ4เป็น8นั่นเอง และนักเรียนก็จะได้อัตราส่วนที่เท่ากับ30ต่อ2คือ15ต่อ1และ120ต่อ8นักเรียนคนไหนที่ไปทำแล้วไม่เท่ากับของครูเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องเช็คด้วยนะว่านักเรียนคูณตัวเลขนั้นทุกตัวหรือเปล่าถ้าคูณก็ถูกต้องแล้วนั่นเองโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีข้อที่ครูเด่นยังไม่ได้สอนทำไงครับฝากนักเรียนไปทำเป็นการบ้านเพิ่มเติมนะครับโอเคนะส่วนคนไหนอยากเก่งมากกว่านี้ให้ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้ควบคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม1ได้เลยครับโอเคนะงั้นเดี๋ยวเพื่อนขอไปเตรียมสอนคาบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education